โอเควันนี้เราก็จะมาสอนท่า snap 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 snap
สแนป
<laughs> snap snap มันก็มีสองฝั่งเนาะ front side snap back side snap อย่างนี้ อันนี้คือ front side front side เราจะหันหน้าเข้าอย่างนี้เนาะเราหันข้างเข้าแล้วเราก็บิด หย่อนก้น อันนี้คือ front side ถ้าเป็น back side ก็คือหันหลังให้ด้านหน้า back side คือแบบนี้เราก็บิด ไหลมา ขั้นแรกเลย การถ่ายน้ำหนักก็คือให้ค่อนมาทางด้านหน้าอย่างนี้ แล้วเท้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำ front side หรือว่า back side นั่นเอง ถ้า front side ก็ใช้ส้นเท้าดันไป ถ้า back side ก็คือใช้ปลายเท้าเกี่ยวกลับเข้ามา ส่วนต่อมาก็คือวิธีการบิดเอวให้เราตั้งด้านหน้าอย่างนี้ก่อนเนาะถ้าจะทำ back side ก่อนให้เราหยิกปลายเท้าด้านหลังไว้ แล้วก็ ย่อตัวลงแล้วเด้งขึ้นนะเด้งขึ้นโดยที่เท้าอย่าหลุดออกจากพื้น เด้งขึ้นอย่างนี้ ย่อแล้วเด้งขึ้น แล้วทีนี้ให้ทำการบิดเอว หนึ่งสองเด้งขึ้นบิดเอว มันเป็นการลากปลายเท้า ส่วน front side front side ก็คือตั้งเหมือนเดิมเลย ย่อขาไว้แล้วทำการบิดเอวฝั่งนี้หนึ่งสอง อย่างนี้ หนึ่งสอง ทีนี้ให้ลองทำกับบอร์ดดูเราขึ้นมาแนวนี้ อย่างนี้แล้วทำการบิดเอวนะ ย่อขาก่อนน้ำหนักลงที่ขาหน้าเนาะ เราจะทำ back side ก็เตรียมปลายเท้ารอไว้เลยปลายเท้ารออยู่ตรงนี้ น้ำหนักลงที่ขาหน้าย่อตัวลง เตรียมกระชากเอวหนึ่งสอง ถ้าเป็น front side เหมือนกันน้ำหนักอยู่ที่ขาหน้า ส้นเท้ายื่นออกไปแล้วกระชากเอว ย่อขาหนึ่งสอง ต่อมาเราจะไหลไปก่อน เราจะพุ่งไปฝั่งนี้ น้ำหนักทั้งหมดเราจะพุ่งไปด้านหน้าแต่วิธีการ snap เราจะต้องถ่ายน้ำหนักให้มันย้อนกลับ ก็คือเราพุ่งไปด้านหน้าแต่เวลาเรา snap ให้เราย้อนกลับมาฝั่งนี้ ย้อนกลับไป แบบนี้เราจะไม่เอาตัวพุ่งไปฝั่งนู้นนะ เราอีกทีนึง ไหลมา อีกฝั่งก็คือ front side ให้เราหย่อนก้นลงไป หย่อนก้น ต้องฝึกบ่อยๆครั้งแรกอาจจะลอง45องศา ทำมาเรื่อยๆอาจจะเป็น90องศาแล้วก็เป็น180องศาเนาะ วิธีการทำให้มันได้180องศาแล้วก็สามารถถอยหลังได้นั่นก็คือเวลาเราเล่นเนาะน้ำหนักเราอยู่ที่ขาหน้า เรา snap น้ำหนักให้ถอยกลับมาที่ขาหลัง ส่วน snap เราก็เอาไปต่อท่อต่อท่ออะไรหรอกเอาไปต่อท่าเป็นท่า cut back ได้ cut back ในที่นี้เอาไว้เล่นกับเนินเนาะหลายหลายคนถ้าสมมุติว่านึกไม่ออกเวลาที่เขาเล่นโต้คลื่นอ่ะเขามีการสะบัดการตีคลื่นให้น้ำมันกระจายอย่างนี้นี่คือวิธีการ cut back วิธีมันคืออย่างนี้ เรายกหัวกลับแบบนี้ แล้วให้บวกกับ snap ไหลมายกหัวกลับแล้ว snap เป็นแบบนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนาะก็คือยืนแบบนี้ ย่อขาลงทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาหน้าอย่างนี้เนาะ1 2เด้งตัวขึ้นแล้วลาก เท้า แบบนี้ ถ้าด้านหน้าก็ย่อไว้ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาหน้าแล้วเด้งตัว แบบนี้ หรือถ้าใครอยาก snap ยาวๆอันนี้มีทิป snap ยาวๆคือการทำช้าๆแล้วลากมันไป ไหลมาความเร็วบิดระดับหนึ่งบิดตัว ทำช้าๆช้าๆย่อขาลงดัน น่าจะมีเพียงเท่านี้กับวิธีการ snap ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยเจอกันคลิปหน้าโอเคไปละบ๊ายบาย ดีเข้าหน้าก็
ชึบ ปิ้ว